ค่ำนี้ที่สวนจันทร์วันสุดท้ายสัปดาห์วันคืนแผ่นดินให้ป่า มูลนิธิสื่อตะวันพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังเป็นเช่นกับทุกๆปีที่ผ่านมา คือตลอดสัปดาห์วันคืนแผ่นดินให้ป่า เราก็ยังหาผู้ร่วมกุศลคนละบาท แม้แค่พอกับค่าจ้าง เฟซบุ๊ก โฆษณา ก็ยังไม่ได้ แต่ก็ดีกว่าทุกๆปีตรงที่เริ่มมีคนช่วยกดไลค์ให้คลิปเรียวของมูลนิธิสื่อตะวันกันมากขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณว่าต่อไปภายหน้าจะมีคนดีคนมีปัญญาคนรักป่ารักธรรมชาติ มารู้เห็นแล้วร่วมกุศลคนละบาทคืนแผ่นดินให้ป่ากับมูลนิธิสื่อตะวัน กันปีละเป็นแสนเป็นล้านคนทุกปีไปได้อย่างแน่นอนครับ